กราบสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องพ่อใจดี สู่ผู้สู่คนพี่น้อง พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางเจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์นะพี่น้องนะ เจ็ดสำนักเจ็ดอาจารย์พยายามพี่น้องพยายามให้ดีที่สุดพี่น้องพลาดน้อยที่สุดพี่น้อง ถ้าเขาบ่เดินแนวทางลาวพัฒนาบ่เดินก็จำเป็นเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ถ้าลาวพัฒนาเดินเจ็ดสำนักบ่เข้ายอมรับว่าแนวทางบ่มีคุณภาพพี่น้อง อันนี้ต้องยอมรับว่าลาวพัฒนาบ่เดินอีหลีพี่น้องสองหก สองหกคือเก่าสองห้า สองสี่คือเก่าสอง สองกับสองคือเก่าพี่น้องนะครับบ่ยอมเดิน นะครับถ้าเขาเดินนะครับ เจ็ดสำนักสิเข้า หรือบ่เข้าพี่น้องถ้าบ่เข้าแสดงว่าบ่มีคุณภาพ บอกได้เลย การันตีได้เลยเข้ามาจังใดก็มีบนล่างแน่นอน ถ้าเข้ามานะถ้าเขาเดินถ้าเขาย่างพี่น้องนะครับถ้าลาวพัฒนาเดินให้ย่างให้ พี่น้องครับมื้อนี้พ่อใจดีสิพาไปตามแนวทางของอาจารย์ดวงดีได้พี่น้องเด้อ นะครับ เดี๋ยวใส่วันที่ก่อนวันที่เจ็ดได้พี่น้องเด้อ วันที่เจ็ด วันที่เจ็ดพี่น้องพอยอเด้อ สองห้า หกแปด นะครับ ลาวพัฒนาอาจารย์ดวงดีพี่น้อง ลาว พัฒนา อ ดวงดีเด้อ นะครับอดวงดี วิ่งบนล่าง วิ่งบนล่างพี่น้องอาจารย์ดวงดีวิ่งบนล่างโตใดพี่น้อง อาจารย์ดวงดีวิ่งบนล่าง นะครับ แปด ห้า นะครับนี่คือแนวทางของเพิ่นเด้อ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อพี่น้องแนวทางของอาจารย์ดวงดีนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน พี่น้องก็คือสิเห็นผลงานอาจารย์ดวงดีแล้วเนาะ นะครับเนาะ ผู้ใดเข้ามาใหม่เข้ามาเก่ากับพยายามก็ติดตามไปได้พี่น้องเด้อ ไม่เสียหายอย่างแน่นอนบอกได้เลยไม่เสียหายอย่างแน่นอนนะครับ บ่เสียหายอย่างแน่นอนเด้อ สำหรับแนวทาง เจ็ดสำนักพี่น้องยังไงคุ้มค่า นะครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าอีหลี นะครับ ถึงสิมีเขามีหลุดพี่น้องแต่ก็หลุดบ่โดน นะครับ ประเภทว่าเขานี่พี่น้อง บ่ต้องนับ เขาดีเป็นจังไดพี่น้องนะครับบ่แม่นเว้า ให้พี่น้องเข้าไปเบิ่งในช่องเรา นะครับบ่เอาหนังสือมาให้เบิ่งดอกคือจังว่า ออกแล้วจังค่อยเอามาให้เบิ่งมันสิมีข้อกล่าวหากันให้เข้าไปเบิ่งในพุ่นดีกว่าเข้าไปซอกหาเอา ถ้าผู้ใดมีตั้งจิตตั้งใจ ถ้าสิไปติดตามเพิ่นต้องเข้าไปค้นหาเพิ่นเองไปแล้วกัน พี่น้องอาจารย์ดวงดีจับคู่หยังให้พี่ให้น้องอ่ะมาเบิ่งกันพี่น้องนะครับ มาดูกัน แปด หนึ่ง แปด สาม แปดสี่ แปดเจ็ด นี่คือแนวทางของอาจารย์ดวงดีพี่น้อง จับคู่ให้พี่ให้น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยชุดที่หนึ่ง พี่น้องมาเบิ่งชุดที่สองของอาจารย์ดวงดีเพิ่นจับคู่หยังให้พี่ให้น้องเนาะนะครับ ชุดที่สองนะครับ ห้า สาม ห้า หนึ่ง ห้า สี่ ห้าเจ็ด นี่คือแนวทางของอาจารย์ดวงดีเด้อ นะครับ เพิ่นจับคู่ให้พี่น้องเสร็จสับเป็นที่เรียบร้อยชุดที่สองชุดที่หนึ่ง เรียบร้อย นะครับ ครับ เอาพี่น้องเบิ่งคักๆเด้อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกแปด ลาวพัฒนาอาจารย์ดวงดีพี่น้องวิ่งบนล่างแปดกับหาพี่น้อง จับคู่ให้พี่ให้น้องเนาะ แปดหนึ่งแปดสามแปดสี่แปดเจ็ดพี่น้อง ห้าสามห้าหนึ่งห้าสี่ห้าเจ็ดพี่น้อง เป็นยังไงงามอยู่เด้พี่น้อง มักอยู่เด้ งามอยู่ นะครับ จังไรก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้เป็นพยานหลักฐานเด้อพี่น้องเด้อ วันที่เจ็ดพฤศจิกายนสองทุ่มครึ่งเข้าหรือดุดอาจารย์ดวงดี เอาไว้เป็นพยานพี่น้อง ผู้ใดกดไลค์กดแชร์ขอให้โชคดีมีชัยขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้ถูกหวยถูกหวดถูกเวลาถูกหน้าที่ขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ที่เพียงเท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ